ทุกครั้งที่ออก Pim จะเด้ง1ครั้ง เอ้ย Never walk alone you will never walk alone you will never walk alone คุณจะไม่เดินอย่างโดดเดี่ยว คุณยังไม่เดินอย่างโดดเดี่ยว คุณยังไม่เดินอย่างโดดเดี่ยว เฮ้ย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Pimbooo นะคะ ก็จะมาเปิดแพ็คนะคะ ที่สาวกนี่ค่ะ วันนี้ใส่เสื้อมาโดยเฉพาะนะคะ เสื้อ Liverpool จะต้องเปิดแน่นอน หรือว่าใครเปิดไม่เปิดนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ใต้ล่างด้วยนะคะ แต่ว่าคือ Pim เนี่ยเคยพลาดโมซาร่ามาแล้วรอบหนึ่ง ครั้งนี้ Pim จะไม่พลาด ถึงว่าจะสไตล์ไม่ใช่บิดเคอร์เลอร์ก็ตาม ก็ยังอยากล่าและก็ยังอยากได้ ถ้าสมมติว่า Pim ได้มาปุ๊บ วันนี้ Pim ก็เหมือนเดิมนะคะ Pim ไม่อยากเหมานะคะ ใครจะเหมาก็เหมา แต่ Pim ไม่เหมา ซึ่งแพ็คนี้นะคะ Pim คาดหวังว่า เอ้ย 50 ตัวมา Liverpool หมดเนี่ย มันก็น่าจะ work แต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้ก็ร้องไห้ไง คือตอนนี้มีแค่ 6,000 ทอง 6,000 ทองนะ มีแค่นี้จริงๆ คือทั้งมีแต่หอยและรอยยิ้มแล้วตอนนี้ คือช่วยออกให้หน่อยได้ไหม ทุกครั้งที่ออก Pim จะเด้ง1ครั้ง เอ้ย เพื่อเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ไม่ต้องรีรอรอรีเลย เรามาเปิดกัน อันนี้คือการเปิดฟรี1ครั้ง ถ้ามาเลยทำยังไงล่ะ จิตใจก็หวั่นไหวนะสิ คือ Pim ใส่ริเวอร์มาขนาดนี้แล้ว ก็ต้องอยากได้ริเวอร์ ไม่ว่าจะเป็นกาเฟนแบกโมซาร่านะคะ นี่เห็นไหมหลุยดีอาร์ตนะ ใครอีก เดี๋ยวมองก่อน อันนี้ใช่ไหมเนี่ย เอ้ย เอ้า แป๊บนึงนะ เรามาเปิดแพ็กกันดีกว่า เพราะนี่คือ บอกเลยนะคะว่า1ครั้งที่มีมาเนี่ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา มาค่ะ 1 2 3นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอเคค่ะ ไม่ อันนี้มันเป็นแค่ตาที่ว่าเอาไว้เปิดหัว คือถ้าได้เลยอะคลิปมันจะสนุกหรอ มันก็ไม่ใช่ไง ใครเนี่ย ใครเนี่ย sorry เอ้ย sorry อ๋อ โคนามิเขาจะขอโทษ Pim ไง เห็นปะ มันเป็น sorry มาไง ตัว sorry ก็ยังมีอีกไง คือ Pim ขอร้องล่ะ ให้ Pim ได้เถอะนะ โคนามิ Pim ขอสัญญา ว่าถ้าได้ เดี๋ยววันนี้ ถ้าสมมติว่าวันเนี้ย พูดตรงนะ ถ้าวันเนี้ยเปิดได้นะ เดี๋ยวกินส้มตำเลย ไม่ใช่ ไม่น่าจะเกี่ยวกับโคนามินะ ถ้าสมมติว่าได้ปุ๊บ เดี๋ยว Pim จะบอกแนววิธีการอัพเลย ซึ่งวิธีการอัพเนี่ย ก็ไปเอาของคนอื่นมา เอ้ย ไม่ใช่ ก็อาจจะใช่บ้าง ก็เราก็มีหน้าที่แค่เปิดกับเล่นไง คือเราก็แบบแค่ดูตัว แต่เราไม่ได้มีความสามารถกระทั่งที่ว่าจะสามารถ เฮ้ย พลิกแพลงการอัพได้ มาเลยนะคะ 900 แรกทำให้เห็นเลยว่าเสื้อริเวอร์เนี่ย โคนามิเขารู้นะว่าเราเนี่ยเป็นสาวกริเวอร์ตัวจริง เขารู้นะ มาค่ะ ไป ไม่รีรอรอรี เปิดตาให้ดูเลยหนึ่ง เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า สูตรอะไรดีอะ สูตรอะไรดีอะ You will never walk alone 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 คุณจะไม่เดินอย่างโดดเดี่ยว คุณยังไม่เดินอย่างโดดเดี่ยว คุณยังไม่เดินอย่างโดดเดี่ยว เฮ้ย คุณจะไม่เดินอย่างโดดเดี่ยวจริงๆ เห็นไหมพี่บอกแล้ว พี่บอกแล้วไง ลิเวอร์ไม่เคยทิ้งให้ใครเดินคนเดียว ใคร ใคร โอ้แป๊บนึงนะ กูใช้สูตรลิเวอร์ อาร์เซนอลมา โอ้ย เกม โอ้ยมึง ผิดสูตรปะวะ มันฟังผิดปะวะ หรือว่าเราพูดอังกฤษไม่ชัดปะวะ เราพูดอังกฤษไม่ชัดใช่ไหม ว่าไม่ใช่แล้วอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่ละอย่างนี้ไม่ใช่ละ อย่างนี้ไม่ใช่ละ แม่งฟังผิด ไม่ใช่หรอกฟังผิด ฟังผิด เอ้ย อยากจะล่าแบ้อยากจะล่าแบ้แป๊บนึงนะคะทุกคนขอทำใจตั้งสติก่อนนะคะ แม่งออกเร็วอย่างนี้ทรงเหมาแม่งออกทรงเหมาแม่งมา ตอนนี้นะคะ ลิเวอร์คนนี้นะคะกำลังลำบากใจ พูดตามตรงเลยที่อาร์เซนอลมาคนแรก คือเอาจริงๆนะมามันดีใจแหละไอความรู้สึกดีใจ เอ้ย ลืมอะไรหรือเปล่าวะ รู้ว่าลืมอะไร นี่ไง ลืมเด้ง เด้ง เด้ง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 เห็นไหมคะ ทุกครั้งที่ออกพิมจะต้องเด้ง แหม ลืมได้ไง ลืมได้ไง ทุกครั้งที่ออกพิมต้องเด้ง ซาร่า big time ครั้งแรก คือพิมจะพลาดได้ไงคือมันต้องไปต่อไง คือแบบเฮ้ยทำไมมึงไม่มาตั้งแต่แรก จะได้ไม่ต้องเปิดต่อ จะได้เก็บเอาไว้ เอาไปเปิดแพ็คอื่น วันคิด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  โอ้โห เห็นปะ พอพูดประโยคสั้นก็ไม่มาไง พอพูดประโยค you will never walk alone เนี่ย มาจังเลย เปลี่ยนสี ใคร เคียซ่า โอ้โห มาไม่ถูกเวลา มาไม่ถูกเวลา ถูกที่แต่ผิดเวลา โอ้ย ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็มีงบอยู่แค่นี้แหละ ตอนนี้ 4,200 ทอง มันต้องมาบ้าง มันต้องมาบ้าง ต่อมานะคะ พิมจะเอาสูตรอะไรดีอะทุกคน เอาจริงๆนะ ฝากคอมเมนต์หน่อย ใครได้สูตรไหนบ่อยที่สุด ฝากคอมเมนต์หน่อย เดี๋ยวแพ็กหน้าเดี๋ยวเปิดเลยสูตรนั้น แต่ตอนนี้นะคะ สูตรที่พิมต้องใช้คือสูตรนี้เลย พิมเอาผ้าพันคอมา เอ้ย พิมมีลูกบอล พิมมีลูกบอล มาลูกบอลก่อนมาค่ะ นี่นะคะ พิมก็จะเลื่อนไปทางที่มันมีโมซาร่านะ เดี๋ยวพิมขอหาก่อน โมซาร่า โมซาร่า โมซาร่าอยู่ไหน อยู่ไหน แป๊บนึง อยู่ไหน โอ้ย โกนาเต้ กักโป หลุย ดีอาร์ต เบอร์ 11 มีให้เห็น มีให้เห็น นี่นะคะ พิมต้องการ มา เดี๋ยวพิมจะจุ๊บนะ พิมจะจุ๊บตรงนี้นะ แล้วบอลนี้ผ่านการใช้งานมาแล้ว เอ้ยไม่ใช่ โมซาร่ามาเถอะค่ะโมซาร่าและนี่คือโมฮัมเหม็ดซาร่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยกดยังวะ เอ้าโอ้โหแม่งขัด feel เนาะ ขัด feel เนาะ ไป หน่อยอะ คนกำลังเปิดได้เลยอะคุณกำลังไปได้สวยเข้าใจ feel ป่ะและนี่มันก็มาขัดจังหวะดวงของ Pim อะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวล็อกเดี๋ยวแป๊บนึงนะ Pim ขอล็อกก่อนนะ ครั้งนี้บอกเลยว่าต้องได้ Pim กดหน้าโปรเลยนี่เห็นไหมอ่ะหาต่ออีกเอ้าหาใหม่อีกกู มาโมซาร่านะคะเดี๋ยวจุบที่ตรงนี้เลยโมซาร่า3 ทีแล้วก็เปิดเลย1 2 3และนี่คือโมซาร่าค่ะทุกคน เปลี่ยนสีหรือเปล่าเปลี่ยนสีหรือเปล่าแอบเห็นขอบทอง เปลี่ยนสีหรือเปล่าปัง ใคร เฮ้ย โมริโล ใครวะ โอ้โห ใครอ่ะคือแบบว่า โมซาร่ากาเฟนแบกไปไหน โมซาร่ากาเฟนแบกไปไหน เอ๊ะ มี Liverpool สายลับอยู่ในนี้มี Liverpool สายลับ <laughs> ไปกันต่อค่ะทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือ Pim อ่ะจะไม่เปิดแบบรีรอรีแล้วนะคือเพราะว่าทุกครั้งที่เปิดได้คือ Pim จะเด้งไงคือ Pim จะเด้งโอ้ยแป๊บนึงนะคะทุกคน Pim จะเด้งนะ ถ้าครั้งนี้ออก Pim จะเด้งแบบรัวๆ Pim จะเด้งแบบรัวๆมาค่ะและนี่คือ เริ่มละเริ่มละเริ่มอยากร้องไห้อ่ะทุกคนถ้าเปิดไม่ออกทำไงดีวะ ถ้าไม่ออกทำไงอ่ะ ถ้าไม่ออกทำไงอ่ะ ร้องไห้เหรอ โอ้โห เซิร์กซี่เซิร์กซี่แมนยู เฮ้ยยังไม่ใช่ตอนนี้ยังไม่ใช่ยังผิดยังไม่ใช่ เฮ้ย ท้อป่ะมีงบแค่นี้นะทุกคน มีงบแค่นี้ โอ้ยอยากได้ริเวอร์ไม่มาเลยอ่ะคืออารมณ์ตอนนี้นะมันกำลังจะร้องไห้แล้วอ่ะ โอ้ยกูข้ามละกูข้ามละกูไม่เอามึงแล้ว ข้าม คือไม่ใช่เลยนะตอนเนี้ยเหลือแค่นี้แล้วอะ มาขอเหอะร้องเหอะไหว้เราอะไหว้เราอะไหว้เราอะโอ้ยขนาดกูไหว้ขนาดนี้แล้วมึงยังไม่ออกให้กูเลยอะ มึงยังไม่ออกให้กูเลยอะโอ้ยไฮไลท์มาอุ้ย กลิ่นอะไรวะเหม็นเหม็น กลิ่นอะไรเหม็นเหม็น มันกลิ่นคนเหมาหรือเปล่าขอเหอะ โมซาร่ามาเหอะกูขอร้องล่ะกูไหว้แหละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอตั้งสงบสติอารมณ์แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวไปกันต่อเพราะตอนนี้ Pim ว่า Pim ต้องเติมเพิ่ม กลับมาแล้วโว้ยพี่กลับมาแล้วโว้ย อย่าบอกนะว่าจะต้องเหมาอีกแล้วนะ อย่าบอกว่าเหมาอีกแล้วนะ มันไม่ไหวแล้วนะ พูดตามตรงล่ะ ฉันขอร้องแล้วนะจ๊ะ มาสูตร333แล้วกัน ไม่ต้องรีรอรอรี333พิมพ์ว่าครั้งนี้ออก2ละอ่ะ2 3 1 2 3 1 2 3และนี่คือโมซาลา กดข้ามเลย กดข้ามเลย เบื่อมัน เมื่อไหร่พิมจะได้เด้งอีกครั้งวะ พิมบางครั้งพิมก็รู้สึกว่าอะไรป้าคิดถึงการเด้งเหมือนกันนะ เชื่อปะ ว่ามันมีกล้องวงจรปิด โคนามิมันรู้ว่าพิมมาชอบ Liverpool มันเลยรู้ไงว่าพิมต้องเหมา มันเลยเอาอาร์เซนอลมาให้ตัวแรกเชื่อไหม เชื่อไหม ว่ามันต้องมีกล้องวงจรปิด แถวนี้มีหรือเปล่า เฮ้ยหน่อยวะ มาเหอะว่า มาเหอะ ขอร้อง เฮ้ย ใครมา ขอโมซาร่า โมซาร่า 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 ขอโมซาร่า ฮัลโหล โม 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 กูไม่ไหวแล้วนะเว้ย ไม่ไหวแล้วนะเว้ย โมอะไรวะ ไม่ใช่แล้ว เอาโมซาร่า ก็คือต้องไปต่อใช่ไหม อยากร้องไห้วะคือว่าเข้าใจความรู้สึกพิมพ์ใช่ไหม ใครเข้าใจความรู้สึกพิมพ์กด1มานะคะ ใครเข้าใจความรู้สึกพิมพ์ฝากคอมเมนต์ใต้ล่างด้วย ว่าตอนนี้อาการพิมพ์ไม่ค่อยดีแล้วอันนี้พูดตรงๆเลยอาการไม่ค่อยดี กด1ครั้งอาจจะมาป่ะ900ออก โอ้ยขอบคุณ ขอบคุณสวรรค์ ในที่สุดสวรรค์ก็รับฟังเสียงที่พิมพ์พูดออกไป ในที่สุดสวรรค์ก็รับฟังว่าพิมพ์ต้องการใครกันแน่ ในที่สุด เด้ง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 อ่ะ โมโมโมซาร่าโมโมซาร่าโมโมซาร่าอ่ะเด้งเด้งเด้งโอ๊ยกว่าจะมาว่ะ กว่าจะมาว่ะ เฮ้ยสุดยอดมาดีกว่าจะมาใจนี่ถ้าสมมติว่าบอกเลยนะถ้าเหลือน้อยกว่านี้นะใจมันจะไม่ไหวแล้วนะมันจะสุดแล้วนะมันจะหมดแรงเหมือนผู้หญิงคนนี้กำลังหมดแรงอันนี้หมดแรงจริง ทุกคนพี่บอกเลยนะถ้าใครเนี่ยเคยเปิดแพ็ค eFootball นะพี่บอกเลยว่าต้องเข้าใจความรู้สึกนี้ความรู้สึกของการเหมา ความรู้สึกของการที่มันจะต้องเปิดแล้วก็ค่อยๆแบบว่าเฮ้ย ออกสักทีวะออกสักทีวะออกสักทีวะคือบอกเลยว่าต้องเข้าใจความรู้สึกและความรู้สึกนี้จะแย่กว่าเดิมถ้าอะไรรู้ไหมถ้าเปิดมาเหมาแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวมันเล่นไม่ดีขึ้นมาเนี่ยคือความรู้สึกเนี่ยมันจะแย่กว่านี้นะคะใครอยากเห็นคลิปที่พิมพ์เนี่ย เปิดได้ เอ้ย เอาไปเล่น ใครอยากเห็นคลิปที่พิมเอาไปเล่นนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้ล่างด้วย เดี๋ยวอัพให้ แต่ตอนนี้นะคะ ผลประกอบการของวันนี้นะคะ ก็คือเหลือ 59 ตัว พอแล้ว คือได้ตัวที่เราอยากได้มาเรียบร้อยแล้ว ยังไงนะคะ พิมก็ขอฝากด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ พิมก็ stream นะคะในช่องทางนี้เลยนะคะ TikTok นะคะ พิมฝาก stream ใน TikTok นะคะ ชื่อบูนะคะ หรือว่า My พีพิมนะคะ เดี๋ยวพิมขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครนะคะ อยากให้พิม stream ใน YouTube นะคะ ฝากคอมเมนต์ที เพราะตอนนี้พิมพ์ไม่ค่อยได้ active บัญชี YT เลย เดี๋ยวพิมจะมา active แล้ว เพราะว่าตอนนี้พิมก็เริ่มที่จะแบบมีการเล่นแล้ว แล้วก็จะมีการเล่นเกมอื่น อย่างเช่นแบบว่าอาจจะเล่นเกมอื่นเลยที่ไม่ใช่ฟุตบอล หรือว่าอาจจะเป็นเล่นเกมแบบว่าคอนโซลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น eFootball หรือว่าจะเป็นFC Mobile อะไรอย่างงี้นะคะ FIFA นะคะ พิมก็จะลองเล่นดู เพราะว่าตอนนี้พิมรู้สึกว่าชีวิตฉันเนี่ยเกิดมาเพื่อเกมบอลโดยเฉพาะ เทคนิคและการเล่นนะคะ มือพิมเนี่ยนี้เลย แล้วฝีปากพิมก็ค่อนข้างที่จะตึง ฝีปากพิมก็ค่อนข้างจะตึง ถ้าสมมติว่าใครคิดว่าตัวเองแบบตึงกว่านะคะ ก็ฝากมา donate เป็นกำลังใจให้ด้วยกันหน่อยนะคะ ตอนนี้นะคะ ผู้หญิงที่เล่น PES นะคะ Pimbooo นะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ นอนร้องไห้ก่อน แต่ก็ยังถือว่า 59 ตัวมันก็ยังโอเคเนาะ มันก็ยังโอเคเนาะ ยังไงนะคะ ทุกคนคะฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พิมขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับการ support